แก๊สแก๊สพอนะ ลองสนายครับ ตอนนี้
อันแกงไหนเลยนะ
ตอนนี้ผักคะน้านะครับตอนนี้ผักเรามีแค่อย่างเดียวครับนะครับหมดนี่กับหมดแล้วครับผักครับ
เดี๋ยวสิบเอ็ดโมงมาพันกล่อง
ครับน้ำครับ กระทะกำลังไปซื้อมาเพิ่มครับนะครับ
เข้าหมดแล้วหรอ
นะนะท่านผู้การครับท่านผู้การครับท่านผู้การน้อยครับเชิญนี้ครับ
เข้าของมาส่งแล้ว
ขออนุญาตครับ
โอ้กำลังกำลังมาได้เดี๋ยวเจ้าพอดีมาสั่งเดี๋ยวเจ้าแล้วก็
พี่หนึ่งครับพี่หนึ่งไปรับที่หน้าพัก
เจ้าขอบคุณมากๆเลยเจ้า
จะดึกๆเดี๋ยวเสร็จจากที่นี่ก็จะไปแต่ว่า
เดี๋ยว เอ่อได้ครับกี่กล่องพี่ เอาสามกล่องแต่ว่าไม่ต้องเผื่อมื้อเย็นนะ
ไม่ต้อง คนที่บ้าน
ใช่ไม่ต้องไม่ต้องเผื่อ
เอาเอาเอาไปขวดสองขวดก่อนเนาะ ได้เนาะโอเค
ไม่ต้องเผื่อมื้อเย็นเพราะว่ามื้อเย็นเดี๋ยวทำให้อีกมันเดี๋ยว
เดี๋ยวเนาะ
ไม่ต้องเผื่อมื้อเย็นนะ
น้ำนะครับเดี๋ยวมื้อเย็นมาใหม่นะครับ
มื้อเย็นมาใหม่
นะเลี้ยงครับเลี้ยงเลี้ยงแมลงมาเจ้านายสั่งนะครับ